สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะในสูตรวัดใจนอย แล้วก็เลขเด่นสี่นอยนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะเรามาตรวจผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เนาะเมื่อวานนะคะ เฉพาะกิจนะคะ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สาม เราหลุดนะคะ ศูนย์ หก เราได้นะคะ ต้องให้การเลขหกกับเลขเก้าเนาะ ก็เข้าตรงๆนะคะ ตัวเน้นนะคะ เนาะส่วนฮานอยพิเศษนะคะ สามหนึ่งห้า ตรงนี้นะคะ สามห้าหนึ่ง ตรงนี้หลุดนะคะ แล้วก็ สามหนึ่ง หลุดนะคะ เนาะ ปกตินะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หลุดนะคะ แล้วก็ สองเก้า ตรงนี้เข้าตรงๆนะคะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ หกหนึ่งห้า ไม่เข้านะคะ แล้วก็ เจ็ดสี่ ไม่เข้านะคะ สามตัวไม่เข้าเนาะ ตรงนี้นะคะทุกคน ศูนย์หนึ่งสี่ นะคะเนาะ เป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ เสียดายนะคะ นะ แล้วก็สูตรเลขเด่นสี่นอยนะคะ เฉพาะกิจเนาะ สาม เจ็ดสาม ไม่เข้านะ ต้องให้สี่และห้านะคะ เฉพาะกิจหลุดเลยนะเมื่อวานนะคะ เนาะ เฉพาะกิจหลุดนะคะ พิเศษนะคะ สาม หนึ่ง นะคะ เพื่อนแตกตรงๆเนาะ ท่านไหนที่วิ่งรูดสามก็ได้อีกหนึ่งเด้งนะคะ ตรงนี้เนาะ ห้าหนึ่ง ไม่เข้านะคะ นะ ท่านไหนที่วิ่งรูดนะคะ ได้สามหนึ่งเนาะ แล้วก็เลขหลักร้อยตรงนี้เลขสามด้วยนะคะ มาต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะทุกคน เนาะ ฮานอยปกตินะคะ ต้องให้เด่นที่หกและเจ็ดตรงนี้ก็หลุดนะคะ เนาะ ต้อง ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็หลุดเด้อนะคะ ท่านไหนที่วิ่งรูดเลขหกนะคะ ตรงนี้นะ เฉพาะท่านที่วิ่งเลขหกนะคะ เข้าหลักร้อยนะ สองตัวบน สองตัวล่างปกติและ วี ไอ พี หลุดเด้อนะคะ มาดูของวันนี้นะคะทุกคน วัดใจนอยนะคะทุกคน เนาะเลขในตารางนะคะ ห้าตัวนะคะ มีเลขศูนย์ สอง สี่ ห้า แล้วก็เลขหกนะคะเพื่อน อย่าลืมเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ เลขสี่กับเลขหนึ่งนะ ทุกคนมาดูนะคะ ต้องจะจับวินเหมือนเดิมนะคะเนาะ จะได้สิบชุดนะคะ วัดใจนอยนะคะ ชุดแรกนะคะเพื่อนๆ ศูนย์สอง ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หกเนาะ สองสี่ สองห้า สองหกนะคะ สี่ห้า แล้วก็สี่หกเนาะ และชุดสุดท้ายนะคะ ห้าหกหกห้านะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ นะ เลขสี่กับเลขหนึ่งเด้อ นะคะ เลขสี่กับเลขหนึ่งเป็นตัวเดียวกันนะคะ นะ มาดูตัวเน้นกันนะคะ ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ตรงนี้นะคะ ศูนย์หกศูนย์เก้า นะคะ กันตัวเดิมไว้ไม่แน่นะคะ ฮานอยชอบตามตัวเดิมนะคะทุกคน เนาะ สองห้า นะคะ สี่หกสี่เก้า นะคะ นะ หนึ่งหกหนึ่งเก้า นะคะ และชุดสุดท้ายนะคะทุกคน ห้าหกห้าเก้า นะคะ เนาะ ชอบที่ต้องเจาะให้สามชุดตรงนี้ก็ตามนะคะ เนาะ มาต่อกันที่เลขชุดสามตัวบนนะคะ ต้องเจาะให้เพื่อนๆสามชุดนะวันนี้นะคะ ชุดแรกนะคะเพื่อน สองศูนย์สี่นะคะ ชุดที่สองนะคะเพื่อน ห้าสองห้าเนาะ แล้วก็ สี่สี่หกนะคะนะ ระวังเลขหกกับเลขเก้ากันด้วยนะคะ ระวังเลขหกกับเลขเก้า ระวังเลขสี่กับเลขหนึ่งกันด้วยเด้อนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืม สี่สี่หก อุ้ย อันนี้ผิดนะคะ นะ ตรงนี้ก็ต้องมีสี่ตัวเดียวนะ แล้วก็เลขหก อุ้ย เดี๋ยวต้องลบก่อนเนาะ เลอะเทอะไปหมดนะคะทุกคน นะ เลอะเทอะไปหมดเด้อ สวัสดีค่ะ คุณปียากร สวัสดีคุณออยอินดี้ ศูนย์สอง อ่า หกศูนย์สองหนึ่ง อ่า ชอบมากค่ะ ขอให้มานอยปกตินะ ตัวนี้ก็ระวังนะคะ เนาะ สองศูนย์สี่ สองศูนย์หนึ่ง ได้เหมือนกันนะคะ นะ ได้เหมือนกันเนาะ ทุกคนตรงนี้อย่าลืมกันแบบนี้นะ ต้องเขียนผิดอะนะคะ อย่าลืมกันแบบนี้เลขหกกับเลขเก้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เลขหนึ่งเท่ากับเลขสี่ นะคะ นะ อย่าลืมกันแบบนี้ด้วยนะคะ เนาะอันเนี้ยท่านไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องกันนะคะ ก็ซื้อแต่โดดๆตรงนี้เลยตัวใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ก็คือ สี่สี่หก และ สี่สี่เก้า นะ ตรงนี้ใครมีงบเหลือนะคะ ก็จิ้มไว้ตัวละบาทเนาะเลขเบิ้ลนะคะ เลขตองจิ้มไว้ตัวละบาทนะ แลกกับเงิน เก้าร้อย นะ ตรงนี้ก็ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท สี่ บาท ห้า บาท หก บาท สิบสอง บาท นะทุกคน สิบสอง บาทนะคะ นะแลกกับเงิน เก้าร้อย นะคะนะส่วนท่านไหนที่ชอบ นะคะเลขเบิ้ลนะคะนะท่านไหนที่ชอบเลขเบิ้ลวันนี้ สองสอง และ ห้าห้า นะจ๊ะ เนาะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ต้องมาเร็วไปเร็วนะ ต้องจะไปธุระต่อนะคะทุกคนนะมาเร็วไปเร็วเด้อ นะคะสำหรับสูตรนี้นะ ไม่คุยกับเพื่อนๆนานนะคะแป๊บเดียวนะคะนะแล้วก็มาต่อกันที่เลขเด่นสี่นอยนะคะ เลขเด่นสี่นอยเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะเพื่อนตัวเด่นเนาะจะเป็นเลขสี่และเลขศูนย์นะคะเด่นสี่และศูนย์เนาะ นะคะมาดูตัวเจาะนะคะเพื่อน สี่ศูนย์นะคะ สวัสดีค่ะคุณวิภาวานสวัสดีค่ะต้อมขอบคุณสำหรับสามหนึ่งห้าเมื่อวานค่ะนะคะปังสุดๆเลยเนาะมากันแบบสามตัวตรงๆเลยนะคะนะมากันแบบสามตัวตรงๆเลยต้องมารู้ผลอีกทีหนึ่งตอนเพื่อนๆ เอฟ ซี ไลน์เข้ามาต้องไม่ได้ดูตรวจผลฮานอยเลยเมื่อวานมัวแต่เก็บของน้ำท่วมนะคะทุกคน เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะส่งกันเข้ามาว่าถูกสามตัวตรงๆนะคะนะดีใจกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะเนาะ มาต่อของวันนี้นะสี่ศูนย์นะคะทุกคนแล้วก็สี่หนึ่งเด้อ สี่ห้า สี่เจ็ดนะคะแล้วก็สี่เก้าตรงนี้นะกันตัวเดิมของฮานอย วี ไอ พี นะคะตรงนี้นะไม่แน่อาจจะมา นอยกิจหรือนอยพินะคะตัวนี้สี่เจ็ดไม่แน่นะคะ เนาะเลขศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์สองศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็ศูนย์เก้า เนาะคุณปริญปริญญาพรปะอ๋อปรียากรบอกว่าเมื่อวานไม่ได้ดูค่ะแอดเนาะเสียดายเนาะเสียดายมากๆวันนี้ลุ้นและตามใหม่นะคะนะวันนี้ลุ้นแล้วก็ตามใหม่เด้อ มาดูตัวที่ต้องจะเน้นให้กันนะคะสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะ สี่เก้าเนาะศูนย์สองนะคะแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะ มาต่อที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ อ่าฮานอยพิเศษค่ะ ขอโทษนะคะ เด่นเลขหนึ่งนะคะ และเลขหกนะ วิ่งรูดหนึ่งและหกนะคะ มาดูตัวเจาะเนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะคะ ส่วนเลขหกนะคะทุกคน หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ แล้วก็หกแปดนะคะ มาต่อนะคะ ตัวที่ต้อมจะเน้นให้เนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งแปด เนาะ หกสี่ แล้วก็หกแปดนะคะ ฮานอยปกติกันบ้างนะคะ ทุกคนต้อมไม่ได้เขียนวันที่แน่ ไม่เตือนกันบ้างนะคะ วันที่ลืมเขียนนะ อ่า มาต่อนะคะ ฮานอยปกติเด้อ ฮานอยปกตินะคะ เด่นจะเป็นเลขสองและเลขแปดนะคะ เด่นสองและแปดเนาะ ตัวเจาะนะคะ ของเลขสองเนาะ มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองห้า แล้วก็สองเก้านะคะ ส่วนเลขแปดนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหกนะคะ แล้วก็แปดเจ็ดเนาะ มาต่อนะคะ ตัวเน้น สวัสดีค่ะพี่ปู สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เจออีกแล้วเลขธูปกับวัดใจเหมือน กันเลยสงสัยปังแน่นะคะ สงสัยปังแน่เนาะ สงสัยปังแน่ๆนะคะ นะ มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อเด้อ แต่ต้องไม่ได้เจาะสี่ สี่สองนะ ต้องไม่ได้เจาะสี่สองยังไงไปรูดเองเด้อนะคะ สี่สองนะ ไปรูดเอานะคะ นะ รูดเลขสองเอานะ นะคะ มาดูตัวเน้นกันนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง แปดหนึ่งนะคะ แล้วแปดสามนะ มาต่อกันที่ฮานอยสุดท้ายนะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ฮานอย วี ไอ พี เด่นจะเป็นเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขสามนะ เด่นเจ็ดและสามนะคะ มาดูตัวเจาะเลขเจ็ดค่ะ มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะ แล้วก็เจ็ดแปดเนาะ ส่วนเลขสามคำเพื่อน สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหกนะคะ แล้วก็สามเก้าเนาะ ตัวเน้นนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่งนะคะ แล้วก็สามเก้านะ ทุกคนอย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้าตรงนี้ด้วยนะคะ นะ อย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้าด้วยเด้อ มาเร็วไปเร็วนะคะนะ ต้องมาให้แนวทางเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอตัวไปทำธุระเด้อ แล้วตอนเย็นมาเจอกันนะคะ หุ้นสามรัฐนะคะ หุ้นสามรัฐเนาะเยอะค่ะ อ่า ถ้าเลขเยอะก็เลือกแต่ตัวเน้นนะคะ เลือกแต่ตัวเน้นหรือว่าตัวที่ชอบเนาะ ตรงนี้เฉพาะกิจนะคะ เน้น สี่ และ ศูนย์ ถ้าตัวที่ต้อง เจาะและเน้นให้ตรงนี้ก็เหลือ ห้า ชุดนะสำหรับแต่ละนอยนะคะ หรือว่าเลือกตัวที่ชอบตัวเดียวเลยนะ ไม่เยอะแล้วนะคะ นะ ถ้าเลือกตัวที่ต้องเน้นให้ก็มีแค่ สี่ ตัวนะ สี่ ไปกลับเนาะก็ สิบ เนาะ นะคะนะ หรือไม่ก็เอาเป็นว่าเลือกเลขที่ตัวเองชอบนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็วันนี้ยังไม่ต้องตามนะ ต้องบอกแล้วนะคะ บอกไว้ตลอด เน้นย้ำไว้ตลอด เลขของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนะ เลขรถ เลขอายุ ไม่ว่าจะเป็นเลขรถ เลขอายุ วันเกิด พศ เดือนปีอะไรนะคะ ของตัวเองเป็นหลักนะ แนวทางที่ต้องให้ชนกับเลขของตัวเอง ค่อยเน้นนะคะนะ ชนกับเลขของตัวเองค่อยเน้นต้องบอกแล้วนะคะ ตัวเลขทุกๆตัวเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขที่ต้องเจาะและวางให้นะคะ ช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเสี่ยงโชคนะคะนะ เลขตรงกันกับหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์นะคะ ก็ตามเนาะของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่ง อย่าละอย่าทิ้งเลขตัวเองเด้อนะคะ อุ๊ยอายุตัวเองออกทำไมไม่เล่นนี่นะคะ <coughs> เสียงจะแตกสาวทุกคน เลขของตัวเองอันดับหนึ่ง นะคะ เลขที่ชอบอย่างวันนี้ชอบแล้ว สองสี่ แล้วพอเลขทูปมา อ้าว สี่สอง เน้นนะคะ แบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าให้ตามเลขต้องทั้งหมดนะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้น นะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะ ชอบสูตรไหนให้ตามสูตรนั้น ต้องไม่แนะนำให้เล่นทั้งหมดทุกสูตรนะ นะคะ ไม่แนะนำให้เล่นทั้งหมดทุกสูตรนะ ชอบสูตรวัดใจนอย ก็เล่นแค่สูตรวัดใจนอย ชอบสูตรเลขเด่นสีนอยก็เล่นแค่ตรงนั้นนะ อย่าเล่นทั้งหมดเด้อนะคะ แล้วตรงนี้นี่นี่เยอะเลยนะคะ นี่นี่ยิ่งเยอะนะ แต่ตั้มที่ต้อง ลงไว้นี่คือแบบตัวเน้นจากเลขทูปตรงนี้ก็คือตัวแปลง สี่ เท่ากับ หนึ่ง สอง เท่ากับ ห้า หก เท่ากับ เก้า และ ศูนย์ นะคะ มองเป็นเลข หก ได้เลข เก้า ได้เลข ศูนย์ ได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือตรงนี้ที่เห็นทูปเลยตรงๆเลยก็คือ สอง สี่ สอง หก แล้วก็ สี่ สอง เก้า นะคะ แล้วก็ สี่ สอง ศูนย์ นะ สี่ สอง สี่ หก สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สี่ เก้า อันนี้ก็คือหลักๆเลยนะคะ ตัว เบิ้ลก็จะเป็น สี่ สี่ สอง สอง หก หก นะคะ เก้า เก้า ตัวเบิ้ลก็คือตรงนี้ที่หลักๆนะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะ ถ้ายังไม่ชอบวันนี้ก็ดูไปก่อนนะคะ ตัดสินใจไปก่อนนะ หรือว่าไปเลือกดูหลายๆอาจารย์ก่อน ถ้ามีเลขที่ตรงกันนะเพื่อนๆ เน้นหนัก เน้นหนักเด้อ เน้นหนัก เน้นหนักนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ นะ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของต้อมทุกท่านนะคะ วันนี้ขอให้แตกสองตัวบนสองตัวล่างและสามตัวนะคะ เมื่อวานเราแตกสามตัวนะฮานอยพิเศษแตกกันแบบตรงๆเลยนะคะ แตกนอยพิสามห้าหนึ่งนะคะ ตรงๆ ต้องดีใจกับเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะ ที่ได้โชคได้ลาภจากเลขในช่องต้อมนะคะนะ เลขเยอะคัดเอาเด้อคัดเอานะคะ ตรงนี้ เมื่อวานนะคะ ลาวพัฒนานะ เก้าแปด แล้วก็ หกสาม ตรงนี้เข้าเป็นตัวกลับนะคะนะ ลาวพัฒนาเมื่อวานมาเลขไหนเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนะคะ แปดเก้า นะ สามหก นะคะ เราก็เข้าเนาะ เป็นตัวกลับนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ทุกๆท่านนะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์และส่งกำลังใจมาให้ต้อมนะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมพี่โกบ พี่โกบนะคะ ทันอยู่เนาะนะคะ นะ ต้องมาไลฟ์ก่อน ตอนแรกต้องว่าจะอัดคลิปนะคะ กลัวจะไปอัพโหลดช้าแล้วก็ไม่ทันนะคะ พี่โกบเนาะ เลขทูปเด้อนะคะ ต้อมจะจบไลฟ์แล้วนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ อ๋อ <laughs> สาธุค่ะนะคะ ท่านไหนสนใจทูปก็แอดไลน์ต้อมเข้ามาได้เหมือนเดิมนะ แอดไลน์ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์สี่เก้า หนึ่งศูนย์สามห้า นะคะ แอดไลน์มาได้เหมือนเดิมเด้อนะคะ วันนี้ก็มีส่งนะคะ วันนี้ต้อมก็มีส่งทูปนะ เมื่อกี้ต้องมาอ่านคอมเมนต์แชททีหลังนะคะ พี่แหม่มบอกว่าขอเลขที่บัญชีใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่แหม่มแอบไปทำกับข้าวแล้วหรือเปล่า หรือว่าแอบออกไปจิ้มอะไรนะคะ ไม่เห็นเข้ามา เมื่อกี้พี่แหม่มบอกขอ ขอดูเลขที่บัญชีใหม่นะคะ ตรงนี้เป็นเลขที่บัญชีนะคะ เพื่อนๆท่านไหนเนาะที่สนับสนุนค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะนะคะ ต้องไปทำธุระ ต้องจะไปซื้ออาหารน้องหมาเป็นกระสอบ แล้วก็น้องแมวนะคะนะ อันนี้เลขที่บัญชีออมสินต้อมจะแยกบัญชีนะคะ ทุกคนไม่ให้ปนกัน ส่วนตรงนี้นะคะ มีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะนะ ส่งเลขที่บัญชีให้พี่หน่อยนะคะ พี่ได้ฮานอยวันนี้เยอะเลยนะคะ ตรงนี้เด้อ เป็นบัญชีเดียวกับที่บูชาธูปนะคะ เพื่อนท่านไหนที่แคปไว้เนาะนะคะ อันนี้เป็นสนับสนุนช่องพี่พี่พี่ เอฟ ซี โทรมานะคะ ต้องทำงานเนาะ บอกว่า ถ้าฮานอยพี่ได้เยอะส่งเลขที่บัญชีมาในไลน์ให้พี่หน่อยนะคะต้อมก็หาไลน์ไม่เจอนะแอดแล้วแล้วตอนนี้เพื่อนๆในไลน์ต้อมมีเจ็ดร้อยกว่าคนนะทุกคน หาไม่เจอนะคะต้องปักหมุดไว้ปักหมุดไว้ที่อ่า ก็ยังหาไม่เจอนะคะต้อมก็เลยมาลงให้เนาะ นะคะสนับสนุนช่องพี่จะให้ค่าปากกากระดาษนะคะถ้าพี่ได้เยอะก็ตรงนี้ตรงนี้เป็นช่วยอาหารน้องหมาน้องแมวนะทุกคนแยกบัญชีกันเลยนะคะนะปกติใช้บัญชีเดียวแต่ต้อมก็จดแยกออกมานะคะไม่ปนกันทุกคนนะจะได้รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ของน้องหมาน้องแมวจะได้ไปซื้ออาหารซื้อ นะ มีที่ทำงานนะคะน้องหมามีสามตัวนะต้อมก็เอาอาหารไปให้เดี๋ยวเอาไปให้อีกนะคะแล้วก็น้องแมวที่หอพักของพี่พี่ที่อยู่อ่าที่ทำงานนะคะ ขอดูเลขอีกครั้งได้ไหมได้ค่ะตัวนี้ก็คือวัดใจนอยนะคะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะถ้า ไม่ชอบตัวกันคือเลขหนึ่งตรงนี้เท่ากับเลขสี่เลขหกกับเลขเก้าก็เล่นแต่ตัวที่มีสีแดงนะคะ นะแล้วก็สามตัวต้องเจาะให้นะคะสามชุดนะแคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้นะคะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ คุณกิติยาเนาะอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ต้องแยกน้อยให้ก็คือสูตรเลขเด่นสี่น้อยนะคะ นะตัวเน้น ตรงที่มีดอกจันนะคะ ชอบก็ตามได้นะคะ ระวังเลขเบิ้ลกันด้วยนะเลขเบิ้ลมาหลายวันติดเลยอะไม่ห่างเลยเลขเบิ้ลแล้วก็อย่าลืมเลขของเมื่อวานจะมานะคะ เลขตัวเดิมจะมาเมื่อวานห้าหนึ่งหนึ่งห้านะ มาพิเศษแล้ว วี ไอ พี มาอีกนะทุกคน นะต้องบอกแล้วว่าเอ๊ะเลขเบิ้ลจะไม่มาแล้วมั้งเพราะว่า เพราะว่ามาติดกันหลายวันมากเพื่อนๆก็อย่าลืมกันเลขที่ออกไปแล้วมาแบบนี้เลยนะคะพิเศษห้าหนึ่งนะ วี ไอ พี ก็มาหนึ่งห้านะคะมากลับกันเนาะต้อมจะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวต้อมจะไปทำธุระนะทุกคนเดี๋ยวตอน ดึกๆเจอกันใหม่นะคะหุ้นสามรัฐนะคะ เนาะสูตรวัดใจรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายแล้วนะนะคะ ขอให้เลขที่ต้อมอ่า คำนวณไม่เป็นเลขอั้นนะคะถ้าเป็นเลขอั้นเพื่อนๆก็ต้องรีบไปหาซื้อรัฐบาลนะทุกคนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องต้อมให้สี่นอยไหมคะ วันนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือสูตรเลขเด่นสี่นอยนะ ตรงต้อมไลฟ์ตอนนี้ก็คือเลขเด่นสี่นอยเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่ต้อมเพิ่งมานะคะดูย้อนหลังเอาเด้อพี่จะไปทำธุระแล้วนะคะนะพี่จะจบไลฟ์แล้วแคปหน้าจอตรงนี้สูตรเลขเด่นสี่นอยนะแล้วก็สูตรวัดใจนอยแคปไว้นะค่ะอันนี้แคปเลยเด้อ แล้วก็เลขกำลังวันฮานอยพี่ลงไปให้แล้วนะ แคปหน้าจอนะ เนาะไปดูย้อนหลังเอาก็ได้นะ ขอตัวลาและจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ขอให้วันนี้นะคะ เข้าสามตัวบนเนาะสองตัวบนและสองตัวล่างขอให้เลขธูปมาสามตัวนะคะเนาะต้อมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญนะคะทำบุญต่อบุญเสริมบารมีโชคดีจะได้เป็นของเราตลอดนะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ พระในบ้านนะคะทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย